นี่มันเฒ่าหรือบ่เฒ่า มันอันนั้น บ่ มันดอกใหญ่ เห็ดก็มันเริ่มบ่ค่อยออกก็ได้ เก็บใส่ถุง
ดอกขี้ร้ายแล้ว แต่กี้ดอกงามๆ
เนาะ เดี๋ยวนี้จะอิหยัง มันอยากเริ่มเบิดเชื้อเห็ดแล้ว สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
เก็บเห็ด
จะไปเลาะขายจ้า
ไปทำถุงขายเนี่ย ถุงละ 20 บาท นี่ ถุงละ 3 ขีด 20 บาท ว่าพื้นเห็ด มันเริ่มเบิดแล้ว มันออกประมาณรอบสองรอบเนาะ แล้วก็เริ่มบ่ค่อยออกหลายบัดทีนี้
ออกบ่เยอะเหียด้วย
พอมันออกเต็มที่ไปแล้ว แล้วมันก็เริ่มออกเล็กๆน้อยๆบัดนี้ เมื่อวานเก็บขายนี่
เมื่อวานได้แปดถุง
เมื่อวานได้แปดถุง
ตอนเช้า
แสดงว่าเก็บขายซุมื้อ
แม่น เก็บซุมื้อ ประมาณ 2 โล
ตัวเป็นน้ำมัน เอาปากขวดออกมาแล้ว
ออกเบิดไว
เบิดไวบ่ หลายคนว่าจังซั่น มันเริ่มออกขี้ร้ายแล้ว
ดูให้สิ
ใส่ 3 ขีดเนาะ ถุงละ 20 บาทท่านผู้ชม จะเอาไปขายแถวบ้านนี่ล่ะ แป๊บเดียวเบิด
เดี๋ยวจ้ามันลูก นี่ดอกแคม ดอกแคมดอก
ถุงละ 20 บาท หลานน้อยอาบน้ำให้แง่งๆ
มันหนาวบ่ อาบน้ำเอาค่ำมันหนาว
สิหนาวยัง ฮ้อนบ่ฮ้อน
มื้อนี้แล้วบ่ค่อยหนาวนะ มัน
มันก็ฮ้อนเนี่ย
บ่ลม เมื่อวานได้แปดถุง วันนี้จะได้กี่ถุง
เกินไหมเนี่ย
ผู้ใดมาหาไผ
เขาอยู่ในเฮือน
อาบน้ำอยู่
เขายังอาบน้ำให้คนน้อย
ถุงละ20 บาท
ชอบมันคักกัน
มันบ่ตรงคัก
คือไก่จังไหนก็ได้ บ่ตรงคักก็ได้
บ่เก็บหมากบวบนะแถมใส่นำ
มีกันแถม
มันฮอดละ 3 ขีดนี่นะ ยังบ่
ยังอีก เห็นหน่อยหนึ่ง สองดอก
เอาใส่ ใส่จบดี เดี๋ยวจับถุงดู ฮอดละ
ฮอดละ
โอเค ถุงละ 20 ขายเห็ดจะได้จักบาทเลยพี่น้อง เนาะ ขายก็ได้เทื่อละ 100 200
แต่ว่ายังบ่ได้นับเลย ยังบ่ได้นับว่าสิได้เท่าใด ยังบ่ได้นั่น รวบรวมไว้ก็ได้
เห็ดก็เริ่ม
เช็คเบิ่ง
เริ่มสิเบิดแล้ว ออกบ่หลาย ได้บ่ถุงหนึ่ง
ถึงไหม มีแต่เศษ
ได้
เอาตัวใหญ่ที่มาใส่รวมๆเนี่ย
ดอกออกใหญ่ก็ได้ตัวใหญ่
บ่ ก็เอามาใส่หน่อยหนึ่งเนี่ยนะ
ดอกใหญ่แล้วก็ตัวนั้น
อย่าเว้าหลายพี่น้อง ผู้ปลูกนี่ก็บ่ค่อยได้กินดอก บ่ มันออกดอกใหญ่ มันออกหน่อย มันออก มันเลยดอกใหญ่ นะ เดี๋ยวรอลุ้นจะได้กี่ถุง นี่คือนี่
ถึงไหม
ถึง
เออ พอดี อันนี้จะขา มีแต่ขา ไม่ต้องใส่ ได้กี่ถุง หนึ่งถุง สองถุง สามถุง สี่ถุง ห้าถุง หกถุง
นะ ได้หลายกว่าวานนะ
เจ็ดถุง แปดถุง เก้าถุง
10
10
12
11 12 ถุงพี่น้อง 12 ถุง ได้จักร้อยทำ ถุงละ 20 บาท
ถุงละ 20 บาท 12 ถุง
ถุงละ 20 บาท ได้จักร้อย ห้าถุงก็ 100 10 ถุงก็ 200 240 บาท
หัวตื้อแต่เก่าคืออะไรแป๊บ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 
หมดนี้ 240 บาท 12 ถุง เอาไปขายเร็ว
สอง 10 กับ 20
แต่ว่าขี่รถเข้าไปในบ้านก็เบิดแล้วพี่น้อง ถ้าไปขายเห็ดเนี่ย ต้องไปขายยามมื้อเช้า หรือว่ายามมื้อแลงเนาะ ช่วงสายๆ เนี่ยเขาไปหาอยู่หากิน บ่ค่อยมีคนอยู่บ้าน
มาจะไปแล้ว ค่ำแล้ว เดี๋ยวไม่ทันการ
เจ้าสิใส่หยังไป
ใส่กระต่า
ยาง
เห็ดเปลี่ยนหน่อยโพด บ่ไปรับของเรามาขาย แล้วขายอัน 10 โลแถมโลหนึ่ง
อ๋อ เราแถมให้เราค่ะ
และแล้วขายอันกิโลละ เมื่อกิโลละ 50 บาท
10 โลมันได้จากถุงสามถุง 30
อันนี้เอามาขายอันโลละ 70 เดี๋ยวมาแบ่งขาย
แล้วก็ถุง 10 โล
ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีหยังขาย หมากบวบก็บ่ทันได้ใหญ่ หมากบวบกัน เก็บเทื่อละนี่มันออกบ่หลาย นี่แหละของขายวันนี้ ได้ 12 ถุง ดีแต่มันขายง่าย ขี่รถเข้าบ้านก็เบิดแล้ว ถุงละ 20 ท่านผู้ชม เห็ดปลูกเอง แม่น้องเหมยเสียไปขาย
ไปเลยนะคะ ค่ำแล้ว
ไปขายแล้ว แป๊บเดียวเนาะ เข้าไปบ่พอ 10 นาทีก็เบิดแล้ว ดอกตะวันอำมาลา เริ่มบานหมดแล้ว ปลูกหน้าแล้งมันบ่ค่อยต้นใหญ่พี่น้อง เบิดสูงส่ำนี่ ถ้าปลูกหน้าฝนน่ะ มันสิต้นใหญ่ แต่มื้อนี้อากาศบ่ค่อยหนาวแล้วก็บ่ลมพี่น้อง ธรรมดาเนาะ บ่ฮ้อนบ่หนาว แต่ว่าช่วงค่ำน่ะอากาศก็สิเย็น ดอกใหญ่มาก ของบ่าวหมีปลูกในไฮ่นาเฮาบ่ขึ้น มันหลั่ง หมากอึก็บ่ค่อยจับเด้ มันก็เป็นอยู่ นี่ แต่หน่วยน้อยๆ เขารอแค่แล หน่วยบ่ใหญ่นี่ บวบก็ยังบ่ทันได้ขึ้นค้างเนาะ มันลม ลมมันตี หมากมันหล่น หมากมันซ้ำเบิด แท้จริงมันก็เป็นหมากหลายอยู่เด้ บวบหอม แต่ก็เก็บพอได้กิน แต่ว่ายังบ่ทันได้ขายจักเทื่อ หมากน้อยมันน่ะหลายๆ ท่านผู้ชม หมากน้อย คันลมแล้วมันซ้ำ อันฝั่งนี้สิเป็นหมากบวบยาว นี่ ลูกยาวๆ ปีนี้บวบก็บ่งามเด้ ปีที่แล้วนี่ดกคักเป็นหลาย เก็บขายเทื่อละรถเข็น แต่ว่าข้าวโพดยายรุ่นนี่งาม ท่วมหัวยื่นมือ เริ่มเหน็บฝักแล้ว ต้นละสองฝัก ข้าวโพดเหลือง ข้าวโพดหวาน ถั่วดินปีนี้ก็บ่งาม ปลูกรอบสองแล้ว มันเป็นบางปีเด้ บางปีก็ปลูกง่าย บางอย่างที่มันมักอากาศหนาวอากาศเย็นก็ปลูกได้ เพราะว่าปีนี้ก็ส่วนใหญ่ก็สิเป็นอากาศหนาวอากาศเย็น ลม พืชบางชนิดมันก็บ่ต้องการอากาศเย็น ต้องการอากาศร้อน คือพวกปลูกกะหล่ำจั่งซี้ มันมักอากาศเย็นเด้ อันนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้พี่น้อง ออกดอกแล้ว ทานตะวัน ดินหมากหินแห่ ดินเหนียวดินหมากหิน ปลูกแล้วมันบ่ค่อยงาม ดินมันแห้ง ขนาดดอกอันนี้ก็ยังส่ำนี่ อันนี้ก็สิออกดอกเบิดแล้ว ดอกไม้ ปลูกหน้าแล้งก็จั่งซี้ล่ะ บ่คือปลูกหน้าฝนเด้ หน้าฝนมันอากาศชื้น ปลูกมันต้นใหญ่ ถ้าเป็นหน้าแล้งอากาศแห้งแล้ง ท่านผู้ชม